สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก เจอกันตามสัญญานะคะ พี่น้องที่รอคอยสูตรล่างเนาะวันนี้ก็จัดให้เข้ามาแล้วอย่าลืมเหมือนเดิมนะคะกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดไปตามกลุ่มตามไลน์กดลูกศรกดกระดิ่งนะคะ จะได้หากันเจอเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ แคปเอาไว้นะคะ แคปเอาไว้เนาะ พี่น้อง เบอร์ไหมคะ อ่ะดูซิว่าเบอร์ไหมที่แล้วพี่น้องแคปบอกบอกมาคอมเมนต์มาหลายคนว่าอาจารย์เอาอันเก่า เข้ามาให้แคป เออก็แรกๆก็อันใหม่เนาะแล้วก็เปิดให้ดูก็เลยค้างเอาไว้ค่ะ ขอโทษด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้จัดให้นะจัดตามลำดับเลยอ่ะพี่น้องแคปก่อนเนาะ เผื่อว่าใครที่วันเนี้ยวันเนี้ยใครจะโชคดีที่จะเข้ามาเป็นสมาชิก วี ไอ พี อ่าคนแรก จะได้ลด <laughs> อาจะได้ลดให้เป็นพิเศษถือว่าโชคดีที่มี บุญสัมพันธ์ต่อกันนะคะอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อาจารย์ก็จะจะลดให้เนาะลดให้จากสมัยก่อนเนาะพี่น้องเอ่อเท่าไหร่ก็ไม่ว่าหรอกเศรษฐกิจดีๆเอ่อเท่าไหร่อาจารย์บอกเท่าไหร่ก็ให้อยู่แล้วไม่มีบางบางท่านโอนมาทำบุญเพิ่มมาด้วยซ้ำพี่น้องอาจจะเห็นว่าข้างๆนี่คืออะไร อืมอ่ะอาจารย์หันไปให้ดูหน่อยเนาะเพราะว่ามีคนบอกว่าทำไมไม่แคปเอามาให้เจอ พี่น้องเห็นไหมคะเนี่ยอาจจะดำๆโอ๊ยอาจารย์ขยับดีกว่าเนาะ อันนี้อาจารย์ เอามาจากญี่ปุ่น สิบกว่าปีแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ไม่ทราบมัวไหมอะชัดไหมคะ สิบกว่าปีแล้วเนาะ ก็เลยเอาถือโอกาสมาตั้งตรงนี้ ไม่ทราบว่ามันมัวไหมมืดไหมอะ อาจารย์ไม่ได้เปิดแสงมั้ง ถ้ามืดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็สปอตไลท์ก็ส่งแล้วอะเนาะเดี๋ยวก็เวลาถึงเอาเลขให้ก็อาจารย์ก็จะ อันนี้ให้แล้วกันเนาะ พี่น้อง ที่บอกว่าจะลด วี ไอ พี ให้สำหรับท่านแรก สมัครมาก่อน ก็จะได้พิเศษนะคะสำหรับผู้ที่ทุนน้อย เพราะว่ามีหลายท่านบอกว่าอยากจะเข้านะกำลังทรัพย์ไม่พออยากจะเข้าอยากจะเข้า วี ไอ พี วันนี้เปิดโอกาสให้เพราะว่าวันนี้ เอ่อพอช่วงบ่ายอาจารย์ต้องเข้าไป ทำธุระ กับผู้ป่วย ก็อาจจะไม่มีโอกาสจะได้คุยเพราะว่าบางบางทีพี่น้องจะได้คุยกับแอดมินบางทีก็อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องกันนะคะก็เลยวันนี้ก็ ให้โอกาสพี่น้องได้คุยเข้ามา ถือว่าพี่น้องได้โทรหาอาจารย์แล้วได้คุยกันนะก็ถือว่าเป็นเป็นบุญสัมพันธ์ต่อกันเนาะอ่าแล้วก็ได้มีโชคลาภต่อกันโหงวดนี้พี่น้องเอาอีกแล้วเดี๋ยวจะหาบอกโอ้ยโม้อีกแล้วโหงวดนี้ ขอให้พี่น้องได้เถอะได้ทั้งบนทั้งล่างเถอะงวดนี้อาจารย์คิดว่างวดนี้ยังไงไม่พลาดอ่ะ ไม่มี ไม่มีที่เขาจะ เลขที่เอาไปเป็นเบิ้ลเป็นหามเป็นตองขอให้เข้าปกติขอให้เขาหยุดสักงวด <laughs> หยุดจับเลขไอ้ที่มันเป็นเบิ้ลเป็นหามเป็นตองสักทีได้แน่ๆถึงจะไปข้างบนก็ขอให้ข้างล่างเราได้โหข้างล่างมั่นใจ เลขงวดนี้อาจารย์โหเห็นแล้วแบบนั่งทำไปขนลุกไปงวดนี้ยังไงพี่น้องจัดนะ วี ไอ พี นะจัดหนักนะจัดหนักจัดเต็มนะฟังเสียงอาจารย์นะขอให้จัดหนักจัดเต็มแล้วท่านใดที่จะมีบุญสัมพันธ์อาจารย์ก็ทักเข้ามาโทรเข้ามา อ่าสมัครได้แล้วงวดนี้งวดนี้อาจารย์ให้หวยเร็วนะเพราะว่าอาจารย์ไม่มีอย่างอื่นละเพราะว่าเชื่อมั่นมากเพราะว่าเลขเนี่ยทำอะไรก็ โอ้โหเข้าทางเลยเป๊ะๆเลยไม่มีไม่มีเอ่อเหมือนงวดที่แล้วงวดที่แล้วอาจารย์ก็ยังคลางแคลงใจกับสี่กับห้านะอ่าแล้วก็เลขหนึ่งกับเลขสองเนี่ย ทีนี้ว่ามันมันมีแบบ ดับจริงดับไม่จริงเนี่ยแล้วก็มันเป็นเลขที่สัญจรด้วยอาจารย์ก็มีความความไอ้นี่จะแล้วงวดนี้มั่นใจมากมั่นใจมากเลขของอาจารย์มั่นใจมากอ่ะพี่น้องอย่าลืมนะแคปมาอยากจะเข้า วี ไอ พี เดี๋ยวอาจารย์เชิญตัวนี้ออกไปก่อน ให้พี่น้องได้เห็นนะคะ พี่น้องขอบคุณขอบพระคุณมากที่ได้สั่งกาแฟสั่งอะไรต่ออะไรอาจารย์นะคะอันนี้ก็ได้บุญทั้งนั้นนะพี่น้อง ได้บุญที่ช่วยอาจารย์อ่ะอันนี้เนาะมันเข้าสามหนนะพี่น้องเข้าสามหนงวดนี้น่าจะหยุดละสามเนี่ยเพราะว่าอาจารย์มีตัวอื่นที่มั่นใจมาแล้วนะคะ อันนี้พี่น้องแคปหรือยัง อ่ะอาจารย์ให้เริ่มแคปเลยแล้วกันเพราะว่างวดที่แล้วเขาบอกว่า ของเอาแต่ของเก่ามาอาจารย์คุยเพลินแล้วก็เอาแต่ของเก่ามาส่งให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ นี่สูตรล่างมาแล้วค่ะ ใครชอบตัวไหนจัดไปค่ะอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ชอบตัวไหนก็จัดไปสองมีสี่ตัวสามมีสี่ตัว สี่มีหกตัว ห้ามีสามตัว ศูนย์สองตัวเจ็ดหนึ่งตัวแปดหนึ่งตัวเก้าหนึ่งตัวศูนย์สองตัว ชอบอันไหนจัดไป ถ้าอยากได้เงินรอบนี้ขอบอกขอบอก ฟังแล้วขอบอก งวดนี้ จัดไปค่ะ วี ไอ พี ใครอยากเข้า วี ไอ พี วันนี้พิเศษนะมีอะไรพิเศษ เพราะฉะนั้นรีบโทรมา จะได้อ่าได้คุยกับอาจารย์พี่น้องถือว่าพี่น้องเป็นบุญเป็นกุศลที่สมพงกันคนกี่ร้อยกี่พันคนกี่ล้านคนน่ะที่จะได้โทรมาเจอกันเปิดมาเจอกันนี่มันยากนักนะ ถ้าจะมีบุญสัมพันธ์กันแล้วก็จะได้แคปหรือยังคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อันนี้ล่างนะ ล่างที่แล้วเห็นไหมคะ ศูนย์อยู่ข้างล่าง มีแค่สองตัวอาจารย์ยังไม่ไว้ข้างหน้าเลยเห็นไหมพี่น้องก็มีสิทธิ์ได้ออกสองศูนย์ด้วยอ่ะเอานะ อ่ะ อันนี้งวดที่แล้วเนาะอย่างอื่นเยอะแยะอ่ะสี่กี่ตัวเนี่ยเป็นแถวเลยแต่เอาสามออกมาเห็นไหมคะ สี่ก็เยอะนะ อ่ะ งวดนี้ แคปเลยค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ชัดไหมไม่ชัดทักมานะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์อ่ะ ก็ตามนั้นอันนี้อย่าลืมหลักแสน ใส่หลักแสนใส่หลักร้อยนะถ้าซื้อลอตเตอรี่นะคะ พี่น้องจะได้สามตัวหน้าสามตัวท้ายหลักร้อยก็ใส่ไว้เผื่อได้รางวัลที่หนึ่งเนาะเออมันมีเข้าตลอดแหละค่ะเนาะหลักสิบบ้างหลักหน่วยบ้างหลักร้อยบ้างบางทีก็เข้าหมดเลยสามตัวก็มีอันนี้ตามนี้เนาะ อ่ะก็ มาตามนัดบอกพี่น้องใครอยากเข้า วี ไอ พี เลขสองตัวไม่ต้องมานั่งทำอะไรห้าหางห้าหางพี่น้องเลขห้าหางเนี่ยบอกก่อนเอ่อก็จะทำไว้ว่าสีแดงดอกจันอย่างเงี้ย ดอกจันสีแดงจัดหนักจัดเต็มดอกจันสีน้ำเงินจัดตามกำลังทรัพย์หรือจะจัดเหมือนกันหมดก็ได้เลขไม่กี่หางนะคะแต่จะให้จะบอกว่าทำไมอาจารย์เอาเน้นๆที่หางเดียวหางเดียวไม่ได้อาจารย์ไม่ใช่ผู้พิเศษประมาณล็อกเลขได้นะ อาจารย์ต้องคำนวณนะห้าหางก็ถือว่าเยอะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงห้าหางอาจารย์ว่ามันก็เต็มที่แล้วลึกคัดเลือกคัดสรรเต็มที่แล้วเนาะอย่างล็อกก็เหมือนกันอาอาจารย์ให้ให้ล็อกเนี่ย ให้ล็อกห้า พี่น้องถ้าหากว่าอุ้ยล็อกห้าตั้งสิบตัว เอาถ้าพี่ถ้าอาจารย์ไปให้ล็อกเก้าล่ะ ถ้ามันไม่เข้าเลยอ่ะมันจะกี่ตัวก็แล้วแต่แล้วพี่น้องจะได้ไหมถ้าเลือกล็อกไม่ถูกอ่ะเอออย่างล็อกสามเนี้ย อ่าสำหรับผู้เอ่ออ่า สู่โต๊ดเนี้ยอ่ะอาจารย์ให้ถ้าไม่ให้ล็อกสามพี่น้องจะได้ไหมล็อกสามแม้ว่าจะมาหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบอะไรก็แล้วแต่มันเข้า เข้าล้านเปอร์เซ็นต์อย่างที่บอก สามชุดโต๊ดเนี่ย ชุดสามตัวโต๊ดเนี่ยเข้าล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอะไรอาจารย์กล้าพูดอยู่ใน YouTube เพราะอะไร คือของเราไม่โกหก คือเราทำครอบคลุมครอบคลุมเลยทำทุกตัวชนกันหมด แล้วก็จะเป็นเลขสามตัวโต๊ดออกมาแล้วเลือกตัว อขอให้รู้ว่ารางวัลที่หนึ่งคือเลขอะไร อ่ะอย่างเรารู้นะว่าเลขสามมันจะออกออกหลักร้อยช่างออกซ้ำกันก็ช่างแต่ได้เงินแน่ๆก็ยิ้มยิ้มย่องแล้วคนที่เล่นสู่โต๊ดเพราะว่าเออมาตองกูก็ได้เงินวะ <laughs> มาเบิ้ลก็ได้หามหน้าหามหลังหาบอะไรก็แล้วแต่ได้เงินทั้งนั้นเพราะว่าเราครอบคลุมไงเออเราอาจจะเล่นหลายตัวหน่อยแต่เราได้เงินแน่ๆนั่งรอรับเงินได้เลือกเลขถูกเพราะทุกทุกคนอ่ะจะเร่งบอกว่าอาจารย์ขอเลขวิ่งเร็วหน่อย เลขวิ่งเร็วหน่อยบนเร็วหน่อยล่างเร็วหน่อยพวกนี้ชอบเลขวิ่งแล้วก็ชอบมาใส่สามตัว ถูกไหมคะเพราะว่าอาจารย์จัดให้อ่ะสามตัวเข้าปังปังตลอด อันเนี้ย ที่แล้วเห็นไหมคะสามห้าสองเข้าหมดเลยอยู่ในเนี้ยอาจารย์คัดมาเลขมันที่จริงมันก็สิบตัวเนาะห้าหกเจ็ดหายไปไหนสามตัวล่ะไม่มีเห็นไหมคะ อ่า อืม สามเก้าสามศูนย์เก้าอาจารย์คัดมากี่ตัวห้าตัวอ่าห้าหก หกเจ็ดตัวอ่าหายไปไหนสามสี่ตัวอ่าก็เป็นตามนี้ อ่า สามแปดแปดเห็นไหมคะก็อยู่แค่เนี้ย อืม สองเจ็ดเจ็ด สองสองเจ็ดก็คัดมาแค่นี้ ถ้าเชื่อใจกันเข้ามาค่ะ วี ไอ พี ไม่ต้องไปรีรีรอรอไม่ต้องลังเลเอ๊ะจะรออีกสักหน่อยดีไหมเออ ถ้าท่านรอ โชคของคนเราอะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านไปเร็วและไอ้โชคที่ร้ายเนี่ยมันมาอยู่นานเพราะฉะนั้น อยากจะได้วันเนี้ยอาจารย์ใครเข้ามาคนแรกอาจารย์ให้เอางี้กว่า ห้าคนแล้วกัน ให้ห้าคนเดี๋ยวจะบอกโหคนเดียวบางทียังไม่ทันห้าคน ใครเข้ามาห้าคนอาจารย์ให้แล้วก็ ลดให้พิเศษเนาะเข้า วี ไอ พี อ่ะตามนั้นนะคะวันนี้ก็คุยกันแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ รอเลขวิ่งนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ทำไมอาจารย์ต้องมีพิเศษมีอะไรกับพี่น้องตลอดเพราะว่า อาจารย์ อยากทำบุญนะคะทำบุญคือเราไม่ต้องพูดอะไรมากมายหรอกพี่น้องสิบกว่าปีมาเนี่ย ก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันได้กำไรแล้วก็เอาไปช่วยคนที่เขาด้อยโอกาสนะคะ อาจารย์ไม่มีมูลนิธิเนาะถ้ามีมูลนิธิเราก็จะบอกว่าเออขออย่างนั้นอย่างนี้อาจารย์ไม่ขอค่ะไม่ขอเลย ใช้ตัวเองนี่แหละความสามารถของตัวเองแลกกับเงินตรงนั้นเพราะว่าเราไม่เคยจะได้แบบฟรีๆแบบนางฟ้า ใส่ชุดขาวลงมาอาจารย์ทำบุญนะห้าหมื่นแสนหนึ่งไม่มีค่ะ เนาะหรือว่าจะมีเทพบุตรขี่ม้าขาวลงมาอาจารย์ โทรศัพท์มันก็ เลื่อนแล้วเลื่อนอีกดำแล้วได้ ผมให้อาจารย์ไปซื้อโทรศัพท์ให้มันใหญ่ขึ้นนะให้มันกว้างขึ้นหน่อยแล้วก็มีสายทัศน์กว้างไกลนะเอาไปทำไม่มีสิบกว่าปีละร้องขอเทวดาอารักษ์แต่ก็ไม่มีแต่ก็ดีใจค่ะพี่น้องไม่ทิ้งกัน มีอะไรก็ช่วยซื้อช่วยอุดหนุนกันมาตลอดแล้วก็ ใครที่ได้เขาก็ติดตามอาจารย์ไม่เคยหนีเพราะว่าอาจารย์บางบางท่านที่ดังมากดังทะลุฟ้า มาแป๊บๆเขาก็ไปแต่อาจารย์เนี่ยคำนวณอย่างเงี้ยทำอยู่เสมอต้นเสมอปลายไม่มีไม่มีที่จะว่า อันนี้ไม่เข้าก็ลงใหม่ให้มันเข้าให้มันตรงสักอันเผื่อคนใหม่ๆเข้ามาจะได้เห็นแล้วก็เราจะได้ฉวยโอกาสไม่ทำค่ะเนาะให้ครั้งเดียวออกครั้งเดียวเลขครั้งเดียวผิดก็ผิดถูกก็ถูกเราว่ากันตามนั้นเนาะอ่ะเอาเอาสมควรแก่เวลาเนาะเดี๋ยวจะรำคาญอาจารย์คุยมากจังเลยอ่าได้หัวข้อก็พอแล้ว อ่ะอันไหนที่มันไม่ชัดเจนหรือมันไม่อะไรมันไม่ตรงไม่อะไรเตือนมาได้ทักมาได้เดี๋ยวอาจารย์จะจัดการให้นะคะขอบพระคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ